หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ NCT ร้องร้องเลยไอ้ยา ถ้าจบ2020แล้วจับแยกนะโกรธ
우리는 꿈에서 만났 다.
ในตอนนี้ก็คือแบบสามารถเป็นหนังสั้นเรื่องได้เลย
서로 의 의미가 음악이 되었고
VCR เป็นหนังสั้นตลอด NCT นะ
วิทยาเป็นหนังสั้น
하 나가 되었다.
เป็นวิทยาที่แบบจับ ยำนะแต่ว่าแบบ
Anything can be achieved in our dream, and the more notes we have, the more variety of music we can produce.
ได้ เพราะว่าความหลากหลายมากๆมันทำให้ VTR มีอะไรให้ดูเยอะมึง
So we expand infinitely, and we sympathize
get ปะถ้าสมมติว่าแบบเป็นวงที่ระบบไม่ได้ซับซ้อนเลยเป็นวงแบบเดมาเท่านี้อันนี้ก็วงเท่านี้ก็อาจจะไม่มีอะไรให้เราดูตอนนี้เลยนะเพราะอีระบบวงที่มันซับซ้อนมากมันก็เลยทำให้เราดูแบบ
and identify with each other. 이 제 우리 는 꿈의 끝으로 날아올 라 한계를 벗어나 고
อารมณ์เล็บอะไรนี่แต่ว่ามึง get ไหมเพราะว่าแบบ
แอบ get
เก็ตไม่ทัน
นะอีตบมือปั้งเนี่ยของไทยยงอะรู้เรื่องเลยเนาะ
From myself in the past to the future. Turn back time.
โอ้โหทนไหมคะ
กูพูดเลย stage เนี้ย
โอ้โห
stage นกแก้ว
สเลดเปียกนกแก้ว
นกแก้วต้องเข้าเท่านั้น
จริง
เหลือแต่สบู่นกแก้วแล้วอ่ะจริงๆตอนดู stage เนี้ยตอนที่แบบดูสดอ่ะก็คืออีดอกแบบ
จริง
โอ้พี่โรเตน จริงพูดได้ไหมว่าอย่างแพรวๆไม่ไหวน้องว่าว กูดำน้ำไม่ได้เลยพอเป็นเวอร์ชันจีนอ่ะมึงแบบปากมันยากอ่ะ เป็นแบบที่สุดแล้ว โอ้
ท่านี้ดีอ่ะ
จริงชอบมันแบบเมกาบอยปะ วินวินนี่ก็คือ top form มึงไม่ไหวแล้ววินวินแบบเจนเวทีแบบอย่างหาที่สุดไม่ได้อ่ะ นี่ดูครับ Get it get it
อะไรอ่ะ
Turn back time อะไรนี่กระโดดมึงเรียนว่าไม่ใช่คนมึงโดดกันสูงมากกูงงวู
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ เฮนรี่
ไฮนันนี่
เฮนรี่จำได้เออว่ะ
ไม่มันลงจริงๆว่ะ
เออเพิ่งสังเกต
นึกว่าหนังมาเวลตอนนั้นเพื่อโดดสูงอะไรขนาดนั้น นี้น้องแก้วต้องเข้าแค่นี้
เออ ไอยา
มึงแบบว่าเวลาวงอื่นมี stage เปียกน้ำมาเขาก็จะเปียกกันแกล้งๆไอ้
แกล้งใช่
อันนี้เปียก
ที่เปียกแบบ
เปียกจริงจังผมพัง
หัวเปียก
เปียกแบบเปียกเข้าปางวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เปียก มันเปียกแบบเปียกมากอ่ะ
อาบน้ำใหม่เลยเปียก
แบบเปียกแบบ เปียกอ่ะเปียกจริงๆอันนี้แบบ ตอนแรกมาเปียกอยู่ข้างหลังเว้ยมึงเห็นปะ
ใช่แต่ตอนจบ
สักพักเลยนะ พอได้หยิบน้ำกันบ้างแหละ
เรื่องเลย
มึงคิดว่าแบบศิลปินเขาได้คิดไหมว่าแบบทำไมมันเปียกขนาดนี้ ตอนบีบอาจจะไม่ได้เปียกขนาดนี้มึงเข้าใจปะ อู้แต่สวยมากเลยเนาะโอ้เนี่ยเสือจิ้นแบบเสือจิ้นใส่วะ
สวย 2020เด็กสวยทุก
จริงเสน่ห์สวยทุกอันเลย คือแม่งลงทุนให้มากๆอ่ะแบบให้ทั้ง3 ยูเลยนะแบบ
อืม อืม
มาละเป็นพร้อมเปียกเป็นบอกแต่เต็มเปียกจริง
เปียกจริงดูพัดก็
จริงลูกค้าเปียก
โอ้โห
อยากจะจับผ้าแล้วก็บิดอ่ะแบบ น้ำมาแล้วน้ำมาข้างหน้าแล้วมึง กระแสน้ำพัดบ่ามาข้างหน้า มาละเริ่มละเริ่มเปียกแล้วมึงมาแล้วมาละมันเริ่มน้ำมันเริ่มเคลื่อนมา
เริ่มอย่างแล้ว เล่นสงกรานต์
เปียกแบบเปียกจริงเกินมึงดูตรงนี้มึงดูตรงเต็น
อันลูก
มันเจ็บนะมึงมันเจ็บนะมึงมันเจ็บนะมึงดูเนี่ยน้ำมัน
มึงมันน้ำมันหนาวด้วยปะเออน้ำมันหนาว
มันหนาวมันแรงมันเจ็บ
เสยผมหนึ่งแมท
โอ้
โอ้ เอ้ยมีไฟ
เอราวัณ น้ำตกเอราวัณ
ในกล้า
มีน้ำมีไฟ
มีไฟ
มีทุกอย่างแล้ว
คอนเซ็ปต์งง
ยกเว้นสบู่นกแก้วแค่นี้ งงมากคอนเซ็ปต์แต่ว่าเลิศแต่ว่าแบบว่าไม่ได้
มาแล้วดิมาแล้วดิ
แล้วก็เชื่อมมา หาความเชื่อมโยงได้อยู่นะเอาไฟมา
ไฟมา
แต่ว่าแบบกูก็ดูอันนี้กูก็แอบตลกว่ามันก็จะมีคนที่อยู่บนแบบว่ารถอะมึง get ปะแบบเนี้ยรถมันจะสตาร์ทอยู่ไงมึง get ไหม ก็คือเอามาจอดเป็น prop จริงๆอะ Running running
โอ้โห
เจมินผม
ใส่วะเอาลูกออกมาเอาลูกออกมา
ที่
ใส่อู้
โอ้ยคนนี้
นี่กูชอบตอนแทชานเตะมากเลยแบบเตะค่อยๆม้วนแต่ว่าแบบกูล้ม
ต้องได้ต้องได้ อ๋อ พี่ขับรถเนาะ
ตั้งขาตั้งแต่ว่าฟิวขับรถตั้งขาตั้ง
ขับรถ
กุญแจไม่รู้อยู่ไหนแหละแต่อยู่บนรถ คือขอบคุณที่เอาแจมเอ้ยเอาจีซองมาอยู่ตรงนั้นนะจริงๆสวยหวานกรุบ
หวานเจี๊ยบ
จริงหวานเจี๊ยบน้องเนี้ย ตัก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 นั้น
โกรธเวทีเหรอ
โกรธเวทีว่าไม่ได้แต่ว่าวันนี้บีออนไลน์ใครดูอ่ะเจมินงงมากเจมินเต้นแรงแบบโกรธเวที คือปกติเจโน่จะเต้นแรงสุดแต่วันนี้แบบเจมินชนะ
นี่ไทชาน
จริงไงชาญแบบใส่ว่ามึง
ไทชานนี่มัน
จริงไงชาญนี่มันนายคนนี้นี่มัน ยิ่งดูยิ่งหลงอ่ะ
เขาจะ
พอการตัดปัญหาด้วยเอาไม่ดูแล้วกันแต่ไม่ดูก็ไม่ได้เพราะดึงดูสายตา ฉันเริ่มงงจริง ไปโกรธแล้วโกรธแล้ว
นั่น
มึงทืบอ่ะแต่แบบทืบมาเลยทืบทืบ ทืบทืบโอ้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 มันทุบกันแรงมึง
มือก่อนเลยเหี้ย
อย่า
โอ้
โอ้
เอ้ย
เครซี่ไม่ไหวแล้ววันนี้
แบบ นี่ถ้ากูมีรถกูบิดไปบนนี้เลยดอก หายบ้าไป
ขอท่าบิดรถแบบ
จริงบิด โค้มตัวลงไปข้างล่าง
อะไรลงแบบเนี้ย
จริง Stage ดีมากแบบมีแบบแดนเซอร์ให้มี prop อะไรให้อ่ะแบบ มันสายแก่อะพอสอ เออ เอาล่ะ stage ต่อไป stage ต่อไปไม่รู้จะโฟกัสใครดีตอนดูครั้งแรกก็คืออีดอกจอนนี่ถอดเสื้อจอนนี่ถอดเสื้อ
กูแบบโอ้ย
จอนนี่คือแบบ
ตั้งใจดู
จอนนี่คือพ่อไม่ได้เลยอ่ะมึงมา challenge กันดีกว่า stage นี้ ถ้าพูดชื่อจอนนี่
ดึงดูดสายตา
ถ้าพูดชื่อจอนนี่ stage นี้
ทำไม่ได้
เป็น challenge
เขาดึงดูดสายตา
จอนนี่คือแบบ
ดึงแบบลืม
ลืมไปเลยเออ แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบถอดเสื้อแบบ
แล้วก็เห็นไปหมดเลยอ่ะ
จริงตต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 ตโอ้ยอย่าหยิกอย่าหยิก
พี่ทยงก็
เฮ้ยจอนนี่ใส่ตั้งทีวะ จอนนี่ใส่วะ
โอ้โหคนรู้เห็นตอนนี้เราแบบ
เป็นเขามาโดยตลอดอะมึง get ไหมเป็นเขาที่แบบถอดเสื้อแล้วแบบโอ้ตุ้ย
ติดมาแล้วค่ะ
เขามีงับ จริง Friday for day ไม่ไหวไม่ไหว มึงจอนนี่อีกแล้วอ่ะแบบ อันนี้โอ้
ใคร center ไม่รู้แต่ตอนนี้
จริง
โฟกัส
คือพยายามจะโฟกัสคนที่มี part อยู่ตอนนั้น แต่ตอนนี้แบบ
ดึงดูดสาย
ไม่ไหว
ไม่ได้
แล้ว
ไม่ได้จริง
จริง
จริงกูตาเหล่จริง
ถึงเขาอยู่ปัตตานีกูก็จะดูไปเห็นที่ปัตตานีมาแล้ว อุ้ย ไอ้ยาน้องมาร์คดูเรียบร้อยไปเลยน้องบ่าวเหวอเจอ ทุกคนอันนี้บอกว่าไม่ได้ดูครั้งแรกนะแต่ก็คืออาการแบบนี้ทุกครั้ง เอ้ยนายง จริง
ตายไปแล้ว
โอ้ โอ้แค่ชานใส่วะ โดยองใส่วะ เออ
มีท่า
มือเขาจะเปลี่ยนไปทุกไตรมาสโอ้
สุด
โอเค
เออ
ตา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  นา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 ไปน้องมาร์ค มาร์คนี่แบบดุกดิกดุกดิกได้แรงจริงจริง แบบเต้นแบบดุกดิก
แต่ว่าเขาพูดเอ็นดูจังวะน้องมาค่ะ
โอเค number one โอ้ นิวเต้งนิวเต้งนิวเต้งโอ้นี่ก็ วันนี้การชุบเจไลมาชุบเจไลมา birthday shimmy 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 วู shimmy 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 วู อุ้ย
จริงๆท่านี้ทุกคนเนี่ย
อันเนี้ยจริง
แฮชา
มันต้องได้เห็นหัวแฮชานจริง บางทีก็โกรธมุมกล้องแต่ว่าพี่จอนนี่เอาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
พี่ยายง
พี่ไทยยงก็บ่ไหวเด้อ
Oh my god
โอ้ยเอาไว้ก็ ใส่ step นี้ใส่ step นี้ตอนนี้แบบถอดไอ้นั่นผมออก
ผู้ชายผมทองคนนั้น
เออถอดอันนี้ไปแล้วที่เป็นถักเปีย
เลยปะ